สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทดสอบวัดผลปลายปีกัน รายวิชาภาษาไทย วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ คุณครูนะคะจะอ่านคำถามให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดลงในสมุด หนึ่งข้อสามารถเลือกได้เพียงหนึ่งตัวเลือกเท่านั้น เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง คำในข้อใดไม่มีตัวสะกดทั้งหมด กอไก่ ชาวนา ขอไข่นัวเนีย คอควายสวยงาม คำในข้อใดไม่มีตัวสะกดทั้งหมด กอไก่ ชาวนา ขอไข่นัวเนีย คอควายสวยงาม ข้อสอง คำในข้อใดมีตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตรา กอไก่ รูปภาพ ขอไข่ ศึกษา คอควาย กลมเกลียว คำในข้อใด มีตัวสะกดแบบไม่ตรงตามมาตรา กอไก่ รูปภาพ ขอไข่ ศึกษา คอควาย กลมเกลียว ข้อที่สามค่ะ อึกกระทึกมีความหมายคล้ายกับคำว่าอะไร กอไก่ดึงดัน ขอไข่ครึกโครม คอควายยุกยิก อึกกระทึกมีความหมายคล้ายกับคำว่าอะไร กอไก่ดึงดัน ขอไข่ครึกโครม คอควายยุกยิก ข้อที่สี่ค่ะ ดูเวลาจาก แล้วก็มีช่องว่างนะคะ ในช่องว่างเนี้ยควรเติมคำใด กอไก่ นาฬิกา ขอไข่ ปฏิทิน คอควาย เข็มทิศ ดูเวลาจาก แล้วก็มีช่องว่างนะคะ ในช่องว่างเนี้ยเราควรเติมคำใดค่ะ กอไก่ นาฬิกา ขอไข่ ปฏิทิน คอควาย เข็มทิศ ข้อที่ห้า หากเปรียบการพูดจาไพเราะกับดอกพยอมแล้ว การพูดลักษณะใดเปรียบได้กับบอระเพ็ด กอไก่พูดเสียงดัง ขอไข่พูดจาหยาบคาย คอควายพูดแต่ความจริง หากเปรียบการพูดจาไพเราะกับดอกพยอมแล้ว การพูดลักษณะใดเปรียบได้กับบอระเพ็ด กอไก่พูดเสียงดัง ขอไข่พูดจาหยาบคาย คอควายพูดแต่ความจริง ข้อ หก ข้อใดเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการ กอไก่การเขียนนิทานเรื่องแมวเหมียวผจญภัย ขอไข่การเขียนรายการอาหารที่ชอบ คอควายการคัดลอกบทเพลงที่ชอบ ข้อใดเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการ กอไก่การเขียนนิทานเรื่องแมวเหมียวผจญภัย ขอไข่การเขียนรายการอาหารที่ชอบ คอควายการคัดลอกบทเพลงที่ชอบ ข้อ เจ็ด ใครไม่มีมารยาทในการเขียน กอไก่ ตูนเขียนเรื่องเพื่อนของฉันโดยใช้ภาษาสุภาพ ขอไข่ จิ๊บเขียนแหล่งที่มาของข้อมูลที่ค้นคว้ามา คอควาย โอวาดรูปวิวสวยๆลงในหนังสือที่ขอยืมจากเพื่อน ใครไม่มีมารยาทในการเขียน กอไก่ ตูนเขียนเรื่องเพื่อนของฉันโดยใช้ภาษาสุภาพ ขอไข่ จิ๊บ เขียนเรื่องเขียนแหล่งที่มาของข้อมูลที่ค้นคว้ามา คอควาย โอ วาดรูปวิวสวยๆ ลงในหนังสือที่ขอยืมจากเพื่อน ข้อ แปด หากคุณแม่พูดว่า ลูกควรอาบน้ำก่อนแล้วค่อยทำการบ้านนะจ๊ะ ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ตั้งใจฟังแล้วไปทำการบ้านก่อน ขอไข่ ตั้งใจฟังแล้วไปอาบน้ำก่อน คอควาย ตั้งใจฟังแล้วพักผ่อนก่อนจากนั้นค่อยทำการบ้าน หากคุณแม่พูดว่า ลูกควรอาบน้ำก่อนแล้วค่อยทำการบ้านนะจ๊ะ ควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ ตั้งใจฟังแล้วไปทำการบ้านก่อน ขอไข่ ตั้งใจฟังแล้วไปอาบน้ำก่อน คอควาย ตั้งใจฟังแล้วพักผ่อนก่อนจากนั้นค่อยทำการบ้าน ข้อ เก้า หากต้องการถามแม่ค้าเกี่ยวกับราคาดินสอควรพูดว่าอย่างไร กอไก่ จะซื้อดินสอแท่งนี้ค่ะ ขอไข่ ดินสอขายแพงไหมคะ คอควาย ดินสอราคาแท่งละเท่าไหร่คะ หากต้องการถามแม่ค้าเกี่ยวกับราคาดินสอควรพูดว่าอย่างไร กอไก่จะซื้อดินสอแท่งนี้ค่ะ ขอไข่ดินสอขายแพงไหมคะ คอควายดินสอราคาแท่งละเท่าไรคะ ข้อที่สิบ ใครเป็นผู้มีมารยาทในการฟัง การดู และการพูด กอไก่ ทินกินขนมแก้ง่วงระหว่างชมการแสดงดนตรี ขอไข่ ดาวปรบมือเมื่อชอบใจคำพูดของวิทยากร คอควาย อ้ำพูดตะโกนดังๆขณะเล่าเรื่องราวให้เพื่อนฟัง ใครเป็นผู้มีมารยาทในการฟัง การดู และการพูด กอไก่ ทินกินขนมแก้ง่วงระหว่างชมการแสดงดนตรี ขอไข่ ดาวปรบมือเมื่อชอบใจคำพูดของวิทยากร คอควาย อ้ำพูดตะโกนดังๆขณะเล่าเรื่องราวให้เพื่อนฟัง ข้อที่สิบเอ็ด เด็กๆสังเกตภาพนี้นะคะ รูปภาพนี้ เขาทำอะไรกันเอ่ย จากภาพควรใช้บทร้องเล่นในข้อใด กอไก่ จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น ขอไข่ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง คอควาย รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก จากภาพควรใช้บทร้องเล่นในข้อใด ภาพนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ เขาทำอะไรกันอยู่ กอไก่ จ้ำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่น ขอไข่ มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง คอควาย รีรีข้าวสารสองทนานข้าวเปลือก ข้อสิบสอง หากเราต้องการทราบว่าวันนี้เป็นวันเดือนปีอะไรควรดูจากสิ่งใด กอไก่ปฏิทิน ขอไข่นาฬิกา คอควายเข็มทิศ หากเราต้องการทราบว่าวันนี้เป็นวันเดือนปีอะไรควรดูจากสิ่งใด กอไก่ปฏิทิน ขอไข่นาฬิกา คอควายเข็มทิศ ข้อ สิบสาม ข้อใดเป็นประโยชน์ของการประดิษฐ์ของขวัญหรือบัตรอวยพรด้วยตนเอง กอไก่สวยงามกว่าซื้อ ขอไข่ประหยัดเงิน คอควายทำให้ผู้รับพอใจมากกว่า ข้อใดเป็นประโยชน์ของการประดิษฐ์ของขวัญหรือบัตรอวยพรด้วยตนเอง กอไก่สวยงามกว่าซื้อ ขอไข่ประหยัดเงิน คอควายทำให้ผู้รับพอใจมากกว่า ข้อ สิบสี่ เพลงอวยพรวันเกิดมีใจความสำคัญอย่างไร กอไก่ ให้ผู้ฟังมีชื่อเสียงโด่งดัง ขอไข่ ให้ผู้ฟังมีความคิดสร้างสรรค์ คอควาย ให้ผู้ฟังมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรง เพลงอวยพรวันเกิดมีใจความสำคัญอย่างไร กอไก่ ให้ผู้ฟังมีชื่อเสียงโด่งดัง ขอไข่ ให้ผู้ฟังมีความคิดสร้างสรรค์ คอควาย ให้ผู้ฟังมีความสุขและมีสุขภาพแข็งแรง ข้อที่ สิบห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ จากนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะมีพฤติกรรมที่ตรงกับสำนวนใด กอไก่ ปั้นน้ำเป็นตัว ขอไข่เป็นฟืนเป็นไฟ คอควายปากหอยปากปู จากนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เด็กเลี้ยงแกะมีพฤติกรรมที่ตรงกับสำนวนใด กอไก่ ปั้นน้ำเป็นตัว ขอไข่เป็นฟืนเป็นไฟ คอควาย ปากหอยปากปู เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แบบทดสอบ สิบห้า ข้อนี้ คุณครูขออวยพรให้เด็กๆทุกคนโชคดีนะคะ และสอบได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยค่ะ หากเด็กๆฟังไม่ทันนะคะ สามารถย้อนกลับไปฟังได้อีกครั้ง หรือว่าจะบ่อยครั้งเท่าเท่าที่เด็กเด็กต้องการจะฟังได้เลยค่ะ คลิปนี้นะวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว โชคดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ